หม้อไม่มีแล้วนะคะ ทั้งหมดเลยจ้า
ลูกค้ามากันเยอะแยะเลยนะ
ตามตะกร้า ของใครต่อต่อนี้เลยลูกค่ะมาก่อนต่อเลยค่ะ
ต่อคิว
แม่ค้าก็จะหยิบตามตะกร้านะจ๊ะขอโทษค่ะ
<laughs>
ตอนไหน
อุตส่าห์มาแอบดูแม่ค้า
ไม่ต้องไปถ่ายแม่ค้านะแม่ค้าไม่สวย
ไม่สวย
ถ่าย
ไม่สวยแต่รวย
ไม่มีปัญหา เราจะถ่ายหน้าออกนะ
วันที่16ก็รวยก็ยิ่งกว่ารวย
ขอบคุณมากจ้ะ รวยแต่การเนี่ยนะเราเนาะ
นอ
เองก็รวยเหมือนกัน
รวยบ้างไม่รวยบ้างผัดกันไป เลือกได้เลยนะครับ
จ้ะ
มาหยิบชิ้นเลือกเลือก คิดเป็นขีดนะใครซื้อเป็นกิโลก็ขายเป็นกิโลนะ ขายตอนเย็นนี่วันนี้วันเสาร์ฮะ
เสาร์จันทร์พฤหัส
วันเสาร์วันพฤหัสเนาะวันธรรมดาก็ขายอยู่ฝั่งนู้นนะขายเฉพาะเนื้ออย่างเดียว ต้มแซ่บนี่ไม่ได้ขายทุกวันนะ กินกันแซ่บๆ
นี่ไงต้มแซ่บไปต้มแซ่บ
ที่นี่ก็มีเนื้อสดขายแล้วก็จะมีพวก ผ้าขี้ริ้วนะแล้วก็เป็นลูกชิ้น แล้วก็จะเป็น เนื้อแดดเดียวนะแล้วก็ชุดลาบนะมีชุดขมด้วย
อย่างเดียวเหรอคะอันนี้อะไร100ค่ะ
ลูกชิ้น ถุงละ100
แต่ว่าพี่สาวอีกคนน่ะเขาเสียแล้ว พี่สาว
ใครมาถึงก็มาเลือกกันแล้วแต่เลยจะเอาส่วนมัน
ก็เลยไม่มีใครไป
ส่วนเนื้อนะ
ไม่จำอยู่นะ
มันก็จะกินลื่นๆคอนะ
คล้ายคล้ายแต่ว่ามันไม่มีเวลาทำแต่ว่าตลาดมันมีประจำเลยนะเจ้าน้องคงน้องโคเมานะลดให้
เครื่องในเครื่องตับ
บอกไปซื้อที่อื่น จะซื้อ
ผมอยู่หน้า แถวแถวยงเจริญนะเป็นตลาดมันไม่ได้ตลาดทุกวันนะแต่ว่าแม่ค้าขายต้มแซ่บนี่เขาไม่ได้ขายทุกวันนะเขาขายเฉพาะพฤหัสกับเสาร์ นี่น้ำอร่อยอร่อย ใครอยากปรุงที่นี่แม่ค้าก็ปรุงให้ได้เลย
ติดตามให้ รอก่อนนะลูกนะรอคิวก่อนนะคะ
ให้คิว
ไม่หมดตะกร้าเขารอแป๊บนึง ไม่ต้องมองเหมือนเดิม
ตะกร้าเขียว เรียงไปเรื่อยๆอันนี้ขึ้นได้เลย
ขึ้นเลยค่ะ
อันนี้มาก่อนหรืออันนี้มาก่อน
อันนี้มาก่อน
อันนี้มาก่อนนะอันนี้มาทีหลังนะเดี๋ยว4ตะกร้า5ตะกร้าไปแล้ว
นี่100นะ อีฟมึงให้ทำอะไรคะเนี่ย
ในชิ้นนี้100โอ้โหอันนี้คนนี้เลือกได้ดีมากเลยเข้ามาก่อนผมก็เลยได้ชิ้นอร่อย
บ้านไง
สับนี่แม่ค้าไม่ต้องออกแรงแล้วเพราะเนื้อมันนุ่มมาก เจ๊ต้มตั้งแต่เช้าเลยเจ๊
จ้ะ4 ชั่วโมง
อ๋อนี่สี่ชั่วโมง
จ้ะ
โอ้โหต้มให้4 ชั่วโมงเลยได้เนื้อนุ่มๆแบบนี้
ไปเรื่อยๆไฟอ่อนๆไฟแรงแล้วก็มาไฟอ่อนสองหม้อ
กินไปเรื่อยๆนี่ก็เหลือไม่กี่ชิ้นแล้วนะเหลือประมาณสัก20 ชิ้น ก็ประมาณสักแค่20 คนก็หมดแล้วเนี่ย
ใส่พริกป่ะ
ไม่ถึง20 คนมั้งเนี่ยประมาณอีกสัก20 คนก็หมดละ ตอนแรกเขาจะสูงประมาณนี้เนี่ยตอนนี้ก็ลดลงไปจนติดแผ่นละ
พริกใส่
กินขมกินเปรี้ยวแล้วแต่ชอบนะ
ไม่ใส่เปรี้ยว
ใส่ขมใส่ดีนะ นี่ น้ำซุปเห็นใสๆอย่างเงี้ยอร่อยมากเลยเนาะ น้ำซุปแซ่บๆนะ
จ้า
100 บาทถ้าเป็นหม้อไฟนี่โห กินได้ทั้งคืน แต่วางแป๊บเดียวก็น่าจะหมดแล้วล่ะเพราะอร่อย <laughs> เข่งที่สอง
เท่าไหร่คะ อันนี้120
อันนี้120 บาท โอ้โหเยอะมาก เต็มเขียงแล้วน่ะ <laughs> 120 บาทเต็มเขียงเลย ไม่ต้องซื้อเครื่องปรุงไปเพิ่มนะ
เอารสจัดๆนะคะ
เอารสจัดจัดเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆเอาขมไหม
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อย
ช่องไหน ทั่วโลก
<laughs>
ทั่วโลกเพื่อนบอก
รสจัดจัด แม่ค้าก็ไม่ได้ใส่ผงชูรสให้เยอะนะเพราะว่าอร่อยนะอร่อยน้ำซุป
อร่อยค่ะ
นี่เปรี้ยวๆใส่ขมนิดนึงครับบอกใช่ไหมใส่ขมด้วยนี่กินเหมือนผมเลย นะขมๆเปรี้ยวๆนะแต่ก่อนก็ไม่เคยกินขมนะหลังๆมากินขมเป็นแล้ว <laughs> นี่ใส่น้ำซุป
ส่วนมากก็จะแบบ
นะ
ต่อท้ายขมนิดหน่อยเนี่ยมันจะอร่อย
เนาะ นี่น้ำชำๆ ไปถึงนะใส่ถ้วยกันความร้อนหน่อยเนาะกินได้นานนะ 120 บาทนี่ได้แล้วอร่อยแซ่บๆนะจ๊ะ อันนี้ของผม แต่ผมจะรอ
110พอ
ของผม110 บาท
เอา100เดียว
ร้อยเดียว
ค่าถ่ายทำ
มีค่าไถ่ทำ10 บาทขอบคุณเจ๊มากเลย
อุ้ยยังไม่พลาด
มีอภิสิทธิ์ด้วยลดตั้ง10 บาท แล้วเราไม่เป็นการเสียเวลาเราไอ้อย่างนี้ก็ขายยังไงอันเนี้ย
อย่างนี้150
อันนี้100ในเข่งหนึ่งใช่ป่ะ
ใช่
อันนี้เอา150ด้วยแล้วกัน
โลนะ
ก็เป็น250
นั่นไปเอาใช่ไหม
ใช่ใช่ พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องออกไปไหน ทอดแล้วก็กินอยู่บ้าน
ครับ นี้หั่นไหมคะ
ต้องหั่นแล้วออกอีกนิดนึงได้ไหมครับ
ยังไม่ถึง100เลยนะ
ไม่ถึง100เอาเลยครับ
ขาดหย่อนหน่อยนึงด้วยป้าต้องเพิ่มให้
เพิ่มให้ถึง100
ใช่ บาท
ของผมมอแซ่บๆเลยนะเปรี้ยวๆขมๆเลย
ครับ
กินสองรส อันนี้ของผมนะ100 บาท น้ำกับเนื้อจะพอดีกับหม้อพอดีเลย
ต้องตักให้ balance
balance กัน
ไม่ balance กันมันก็จะหมด
ของ
น้ำหมดเนื้อ
ผมเนื้อนี่สักเข่งหนึ่ง
ก้อนใส่ถุงให้เฮีย
ผม250
นี่ก็หยุดแล้วเนาะสบาย
สบาย บรรยากาศแม่ค้าข้างในก็ขายดีเนาะขายดีขายดี แต่ผมยังไม่ไปรอก่อน <laughs> มีใส่ให้ครบ100แถมให้ด้วยอ๋อ ยกเข่งไปให้ นะคนไหนอยากกินนะฮะอยู่แถวยงเจริญ คอมเพล็กซ์ฮะตรงนี้เขาเรียกตลาดอะไรนะตลาดยงเจริญตลาดยงเจริญนะแม่ค้าขายเฉพาะแซบเนี่ยขายเฉพาะพฤหัสกับเสาร์
จันทร์พฤหัส
จันทร์พฤหัสเสาร์นะถึงจะได้กินเนื้อนะ เนื้อแซบนะส่วนเนื้อธรรมดานี่ขายทุกวันนะ เนื้อสดนี่ขายทุกวันนะ ยกเว้นวันพระไหม
ไม่
ไม่เนาะ
ของอิสระ
อันนี้เท่าไหร่
นี้80 บาท
อันนี้80 บาท เดี๋ยวไอ้100ไปก่อน เนี่ยขวัญใจคนทานเนื้อนะ
ครับไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้องทำอะไร
ใส่น้ำอย่างเดียว
ไม่ต้องน้ำไม่ต้องครับ
ไม่ใส่
น้ำก็ไม่ต้องโอ้โหแสดงว่าเอาไปจิ้มจุ่ม
ผมจะเอาไปผัดกะเพรา
โอ้
ผัดได้
ผัดกะเพราเนื้อเปื่อยโอ้โหเมนูนี้เด็ดมาก
กะเพราอร่อย มันจะนุ่มเลย
นุ่มเลยไม่ต้องผัดนานโอ้โหเนี่ยคนนี้ไม่เอาแบบต้มแซ่บนะเอาเป็นเนื้อเปล่าอันนี้80 บาทนะ นี่ ลูกชิ้น100ส่วนเนื้อแดดเดียวนี้150นะ
ได้เลือกเลยค่ะระวังรถนะคะ
เลือกเลยนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวหลบ
ระวังรถด้วย
แม่ค้าก็ขายดี อยู่ที่น้ำหนักนะ
เอาหมดหรือว่าเอา ที่ทำอะไร
อันนี้เป็นต้มแซ่บ มาถึงก็เลือกเลยฮะเลือกเลย
ไปก่อนเลยค่ะ
มีทั้งเครื่องในนะเครื่องนอกเครื่องใน เนื้อตุ๋น เนื้อสด บรรยากาศยามเย็นแถวยงเจริญคอมเพล็กซ์ครับ อยู่ใกล้ๆกับห้างทอง ไข่หนีเห่งตรงโรตัส เดี๋ยวรบกวนแม่ค้าแค่เพียงเท่านี้ขอบคุณแม่ค้านะครับที่มีอาหารอร่อยๆให้คนแถวนี้ทาน ขอบคุณครับสวัสดีครับ